ด่วนแจ้งประชาชนทั่วประเทศระวังอันตรายถึงตาย สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคนรีบฟังด่วนค่ะ ล่าสุดนะคะ กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ได้ประกาศแจ้งเตือนประชาชนให้เฝ้าระวัง ฤดูเปลี่ยนเสี่ยงโรคไข้หวัดใหญ่ อันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ โดยโรคไข้หวัดใหญ่นะคะ เป็นโรคระบาดประจำถิ่นที่มีมานาน พบได้ทุกกลุ่มอายุ แต่พบมากในเด็ก ส่วนอัตราป่วยตายมักพบในผู้ที่มีอายุมากกว่า 60 ปี หรือผู้ที่มีโรคประจำตัวค่ะ โดยโรคไข้หวัดใหญ่นะคะ มีอัตราการระบาดเพิ่มขึ้นมากทุกปี โดยในสถิติในปี 2567 มีผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่สะสม 668,027 ราย สูงกว่าปี 2566 ประมาณ 1.39 เท่านะคะ และมีผู้เสียชีวิตแล้ว 51 รายค่ะ ส่วนในปี 2568 ข้อมูลตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึง 7 กุมภาพันธ์ 68 มีผู้ป่วยสะสมแล้ว 75,936 ราย เสียชีวิตแล้ว 3 รายค่ะ กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข จึงได้ขอแนะนำ 7 กลุ่มเสี่ยงดังต่อไปนี้ ควรฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันโรคนะคะ และป้องกันภาวะแทรกซ้อนรุนแรงจากเชื้อไข้หวัดใหญ่ค่ะ 1. หญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์ 4 เดือนขึ้นไปนะคะ 2. เด็กอายุ 6 เดือนถึง 2 ปีทุกคน หมายถึงกลุ่มเด็กที่มีอายุตั้งแต่ 6 เดือนเต็ม จนถึงอายุ 2 ปี 11 เดือน 29 วันค่ะ 3. ผู้มีโรคเรื้อรังได้แก่โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง หอบหืด หัวใจ หลอดเลือดสมอง ไตวาย ผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ระหว่างการได้รับเคมีบำบัด และเบาหวานค่ะ 4. บุคคลอายุ 65 ปีขึ้นไป 5 โรคทาลัสซีเมีย และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะ รวมถึงผู้ติดเชื้อ HIV ที่มีอาการด้วยค่ะ 6. ผู้ที่เป็นโรคอ้วนหรือว่าน้ำหนัก 100 กิโลกรัมนะคะ 7. ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ค่ะ สำหรับวิธีป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ทุกสายพันธุ์ มีวิธีปฏิบัติตัวดังนี้ค่ะ 1. ปิดปาก ปิดจมูกเมื่อไอจาม โดยใช้ผ้าหรือกระดาษทิชชู่ทุกครั้ง และควรใส่หน้ากากอนามัยด้วยค่ะ 2. ล้างมือด้วยสบู่และน้ำเป็นประจำ หรือใช้เจลแอลกอฮอล์ สเปรย์แอลกอฮอล์ ถูมือให้ทั่วก่อนรับประทานอาหาร และภายหลังเข้าห้องน้ำ หรือหยิบจับสิ่งของต่างๆ ค่ะ 3. เลี่ยงการคลุกคลีใกล้ชิดกับผู้ป่วย และเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีผู้คนอยู่หนาแน่นค่ะ 4. เมื่อมีอาการป่วยนะคะ ให้หยุดเรียน หยุดงาน หยุดกิจกรรม พักรักษาตัวอยู่บ้านจนกว่าจะหายเป็นปกติค่ะ นี่นะคะ ทั้งหมดนี้คือประกาศแจ้งเตือนประชาชนให้ระวังโรคไข้หวัดใหญ่ อันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้ จากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขค่ะ